สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึง พลังงานไฟฟ้าในระบบกระแสตรง DC และกระแสสลับ AC กันนะคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ พลังงานไฟฟ้าในระบบกระแสตรง DC และกระแสสลับ AC มีลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกันซึ่งเหมาะสมกับการใช้งานที่แตกต่างกันไป พลังงานไฟฟ้าในระบบกระแสตรง DC หมายถึงพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าที่ไหลในทิศทางเดียวอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางหรือขนาดของแรงดันไฟฟ้าตามเวลา คุณสมบัติของกระแสตรง DC กระแสไฟฟ้าไหลในทิศทางเดียว แรงดันไฟฟ้ามีค่าคงที่ เหมาะสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องการแรงดันและกระแสที่เสถียร แหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง DC ได้แก่ แบตเตอรี่เป็นแหล่งพลังงาน DC ที่พบได้บ่อยใช้ปฏิกิริยาเคมีในการผลิตไฟฟ้า เซลล์แสงอาทิตย์เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้ากระแสตรงโดยใช้กระบวนการโฟโตโวลเทอิก เครื่องกำเนิดไฟฟ้าใช้พลังงานกล หมุนให้ขดลวดตัดผ่านสนามแม่เหล็กเพื่อสร้างไฟฟ้ากระแสตรง อะแดปเตอร์แปลงพลังงานกระแสสลับจากแหล่งจ่ายไฟหลักให้เป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง การคำนวณพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง โดยใช้สูตร P เท่ากับ V คูณ I P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ V คือแรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ ข้อดีของพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง เหมาะสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องการแรงดันไฟฟ้าที่คงที่ มีประสิทธิภาพสูงในระบบที่ใช้พลังงานสะอาดเช่นโซลาร์เซลล์ มีการสูญเสียพลังงานต่ำในอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้ากำลังต่ำ ข้อเสียของพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง การส่งพลังงานไฟฟ้าระยะไกลมีการสูญเสียสูงกว่ากระแสสลับ แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายเหมือนกระแสสลับ ต้องใช้ตัวแปลงหากต้องการเปลี่ยนเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ การใช้งานพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงในชีวิตประจำวัน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่เช่นวิทยุ ระบบพลังงานหมุนเวียนเช่นแผงโซลาร์เซลล์ระบบไฟฟ้าของรถไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าในระบบกระแสสลับ AC พลังงานไฟฟ้าในระบบกระแสสลับหมายถึง พลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากกระแสไฟฟ้าที่เปลี่ยนทิศทางการไหลเป็นช่วงๆ โดยแรงดันไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาในรูปแบบคลื่นทรายทำให้สามารถส่งพลังงานได้ในระยะทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณสมบัติของกระแสสลับ กระแสไฟฟ้าเป็นทิศทางเป็นคาบตามเวลา แรงดันไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบคลื่นไซน์ เหมาะสำหรับการส่งพลังงานไฟฟ้าในระยะทางไกลและใช้งานในเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป แหล่งกำเนิดพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับ AC ได้แก่โรงไฟฟ้าพลังงานต่างๆ เช่นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า พลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ เครื่องแปลงไฟ การคำนวณพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับ โดยใช้สูตร P เท่ากับ V คูณ I คูณ cos เซตา โดย P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ V คือแรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมป์ cos เซตาคือค่าตัวประกอบกำลัง ข้อดีของพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับ สามารถส่งพลังงานได้ระยะไกลโดยใช้หม้อแปลงไฟฟ้า ใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปได้ง่ายเช่น หลอดไฟ พัดลมและเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน สามารถปรับระดับแรงดันไฟฟ้าได้สะดวกโดยใช้หม้อแปลงไฟฟ้า ข้อเสียของพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับ มีการสูญเสียพลังงานในรูปของความร้อนระหว่างการส่งพลังงาน ระบบควบคุมและอุปกรณ์แปลงไฟฟ้าซับซ้อนกว่ากระแสตรง ไม่เหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องการแรงดันไฟฟ้าคงที่เช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การใช้งานพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับในชีวิตประจำวัน ระบบจ่ายไฟฟ้าภายในบ้านและอาคาร ระบบขนส่งพลังงานไฟฟ้า ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป กระแสตรงและกระแสสลับมีจุดเด่นและข้อจำกัดที่แตกต่างกัน โดยกระแสตรงเหมาะกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และพลังงานสะอาดเช่นโซลาร์เซลล์ ส่วนกระแสสลับเป็นระบบที่ใช้ในโครงข่ายไฟฟ้าทั่วโลกเนื่องจากมีประสิทธิภาพในการส่งพลังงานระยะไกล จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ พลังงานไฟฟ้าในระบบกระแสตรง DC และกระแสสลับ AC หวังว่าผู้ที่รับชมรับฟังคลิปนี้จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ